สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล วันนี้พาคุณผู้ชมมารับชมเจ้า SANY SY สองหนึ่งห้า ซี ครับ รุ่น สิบ Super ACE ครับ อยู่กับทีมงานหจก.สังวาลย์โชคเจริญยิ่งครับคุณผู้ชม คันนี้เองก็ ไม่แกะกล่องครับไม่แกะกล่องเพิ่งมาเลย ไม่กิฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่ ได้รับความนิยมสูงมากณตอนนี้นะครับ อยู่กับอ่างเก็บน้ำ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ครับหนองช้างใหญ่นะ ค่อนข้างที่จะ คึกคักเลยวันนี้รถวิ่งกันเป็นร้อยนะครับ อากาศดีครับอากาศดีแต่ว่าค่อนข้างมีลมนะ เมื่อกี้หนึ่งคิวครับแป๊บๆเต็มนะ ถ้าเป็นรุ่นสองร้อยนี่เอ่อใช้เป็นแคเรียครับแต่ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็ใช้เป็น ลูกรันเลอร์ แม่ ช่องหล่อเราจริงๆ แต่ก่อนเอ่อแต่ก่อนโกเบนี่ก็ใช้ ก็ใช้เครื่องยนต์ของมิตซูนะ แต่ก่อนก็ใช้เครื่องยนต์ของมิตซูครับ พอเปลี่ยนมาเป็น มาร์คเอก็เปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องยนต์ของฮีโน่ไปละ ปัจจุบันมิตซูก็จับคู่กันกับ SANY ครับ SANY ก็ในรุ่นสองหนึ่งห้าแล้วก็สองศูนย์ห้าก็ใช้เป็น เครื่องยนต์ของมิตซู ซี เอ็ม ห้าสิบ ครับคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะดัง นิ่มๆนะดังนิ่มนวล รถดำตั้งท่าไปฝั่งนู้นเนาะ <laughs> เราก็เลยไม่เห็น ต้องพยายามยืนหันหลังให้กับลมครับ ค่อนข้างลมแรง อ้าว เต็มแล้วครับ ก็สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของเขานี่ ใช้เป็นลูก roller แปดตัวครับแปดตัวหรือว่าใช้เป็นช่วงล่าง แอล ซี ก็ว่าได้นะคุณผู้ชมนะช่วงล่างค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาว มีความกว้างครับมีความกว้างแล้วก็ความยาวของข้อโซ่ก็อยู่ที่สี่สิบเจ็ดข้อเลย roller แปดตัว carrier สองตัวใบ track แปดสิบเซนครับก็ถือว่าเป็นใบ track มาตรฐานของรถขุดของรถขุดสองร้อย ก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ของมิตซูครับ ซี เอ็ม ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้าอยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที ก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ boom arm เขาก็เสริมไฮดรอลิกพิเศษสามแฉกครับ วงกีอยู่หนึ่งคิว น้ำหนักตัวหรือว่าน้ำหนักปฏิบัติการของเขาก็อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันกับอีกเก้าร้อยกิโลกรัมนะคุณผู้ชม ก็เป็นรถขุดที่มี น้ำหนักเยอะอยู่เหมือนกันครับน้ำหนักเยอะอยู่พอตัวเลยนะน้ำหนักปฏิบัติการของเขาก็คือรวมของเหลวทุกอย่างครับ รวมหมดและรวมน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันไฮดรอลิกนะครับทุกอย่างเลย ก็เป็นน้ำหนักปฏิบัติการนั่นแหละ เออมาอยู่ข้างหลังเขาแบบนี้ก็เลยได้ยินเสียงเครื่องยนต์เขาครับ ปกติไปถ่ายคลิปไหนก็จะได้ยินเสียงเครื่องเขาเบาๆค่อนข้างดังนิ่มเลยทีเดียวนะ ปกตินี่เครื่องยนต์มิตซูค่อนข้างที่จะแน่นกระหึ่มครับค่อนข้างดัง แต่พอมาเป็นเครื่องสมัยใหม่นี่ค่อนข้างที่จะนิ่มนวลหน่อย ปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี มอเตอร์ตัวเดินก็ใช้ของคาวาซากิครับคุณผู้ชม ระบบชุดแพรนี่หรือว่าวาล์ว control ก็ใช้เป็นของคาวาซากิเหมือนกัน แต่รู้สึกว่า SANY เขาจะบอกว่าระบบสวิงหรือว่าโปรสวิงใช้ของตัวเองนะ ระบบสวิง SANY ใช้ของตัวเองนะครับ ว่าอย่างนั้นนะ โอ้ ไปไวมาก จีตักในเมื่อกี้นี่ เต็มแล้วบ่ โอ้ เต็มแล้วครับ เอ้า ฝั่งนู้นเนี่ยมาไหวครับจมแล้วนั่น เจ้า Super เอ็กซ์ เอ็ม นะ ก็เอาไว้ทำทางครับคันนั้น <laughs> แล้วก็จริงๆก็มีมอเตอร์เกรดคันหนึ่ง ข้างๆกันก็มีเจ้า Mark สิบครับ เดี๋ยวให้ดูเจ้า Mark สิบหน่อย Mark สิบก็สี่สูบเหมือนกันสี่สูบ เจ ศูนย์ ห้า อี Hino หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าอันนี้ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี ครับ เป็นช่วงล่างปกติ roller เจ็ด เคเรียสอง ไบแท็กแปดสิบ น้ำหนักตัวยี่สิบเอ็ดตันพวกจี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร boom arm เสริมเหล็กพิเศษสามแฉก ปัจจุบันนี้ก็ใช้เครื่องยนต์ common rail กันหมดแล้วครับสำหรับรถขุดนะ common rail ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่า direct ก็พอไม่สมบูรณ์แบบมากกว่าครับไม่มี น้ำมันตกค้างในห้องเชื้อเพลิงนะครับ แต่ว่าการบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากกว่า direct กับ direct ก็หาช่างที่ไหนก็ได้ อ่ะเต็มละ อ้าวดำมาแล้วครับเดี๋ยวเราก็มารับชมกันต่อเลย สำหรับเจ้า สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี Quality Change the World สำหรับเจ้า SANY ก็มีลายแยกครับลายแยกลาย piping เดินมาจากโรงงาน สามารถติดอุปกรณ์ quick coupler หรือว่าจะติดหัวคีบหัวเจาะหัวกระแทกหัวแยกได้หมดเลยนะ ก็ไม่ต้องไปซื้อเสริมหรือว่าติดเสริมครับถ้าติดเสริมก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาท แต่ว่าตัวนี้ก็ติดมาให้จากโรงงาน ก็ไม่ต้องไปงัดไปแงะไปแกะรถนะครับ เอาเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาใส่กี่ตักนะเจ้าสองหนึ่งห้านี่ วันนี้หจก.สังวาลย์โชคก็ค่อนข้างที่จะคึกคักขับรถทำกันกันเยอะเลย อ่ะสองตัก สองตักสามตัก สี่ตัก ห้าตัก โอ้ใส่แค่ห้าตักเองครับคุณผู้ชมครับปุ้งกีหนึ่งคิวก็ใส่ไปประมาณห้าคิวกว่าๆประมาณอ่าหนึ่งจุดสองคิวครับเวลาเขาอุ้มนะก็ใส่ไปประมาณสัก ถ้าจะหกคิวได้มั้งครับใส่ไม่เยอะมันจมครับมันจมบ่อยก็เลยใส่ไม่เยอะ บางคนถามว่าเอ๊ะพี่ทำไมใส่น้อยจังเลย สาเหตุเกิดมาจากถนนพังแล้วว่ามันจมบ่อยนะครับก็ ใส่เยอะๆไปก็เสียเวลาเหมือนเดิมครับ ติดมิชลินสามตัว แล้วก็ข้างบนนี้ก็รู้สึกว่าจะติดอะไรนะ ติดหมวกแก๊ปหรือว่าติด บังแดดครับช่วย โอ้ เค เจ็ด วี เอาเอาละครับผู้ชมก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชอวัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี หจก.สังวาลย์โชคเจริญยิ่งก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาละครับ